ดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยผลประกอบการ 9 เดือนแรกของปี 2567 ปตท.และบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิจำนวน 80,761 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1,502 ล้านบาท หรือ 2% เมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปี 2566 ทั้งนี้กำไรที่มาจากผลการดำเนินงานของบริษัทในเครือปตท.คิดเป็น 78% และมาจากผลการดำเนินงานของปตท.คิดเป็น 22% โดย 9 เดือนแรกของปี 2567 ปตท.และบริษัทในเครือนำเงินส่งรัฐรวม 42,669 ล้านบาท เพื่อร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยยั่งยืนอย่างสมดุล พร้อมผลักดันธุรกิจใหม่ด้านการดักจับ และกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และธุรกิจไฮโดรเจน เพื่อรองรับการกักเก็บคาร์บอนจากกระบวนการผลิตของบริษัทในกลุ่ม และมีเป้าหมายนำไฮโดรเจนเข้ามาผสมกับเชื้อเพลิงหลัก เพื่อลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนในอนาคต
ครับในปีนี้นะครับ 9 เดือนปตท.ก็มีกำไรใกล้เคียงกับ 9 เดือนของปีที่แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นกำไรประมาณสัก 2% ได้นะครับกำไรประมาณ 80,000 ล้านนะครับก็เป็นผลมาจากธุรกิจ upstream นะครับการสำรวจแก๊สนะฮะธุรกิจแก๊สอะไรต่างๆที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ตัวที่ทรงๆหรืออาจจะต่ำกว่าปีที่แล้วคือพวก โรงกลั่นปิโตรเคมีพวกนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องของ oversupply ต่างๆนะครับก็ในปีนี้นะครับก็มีความท้าทายมากมายนะครับแต่ปตท.ก็สามารถดำเนินธุรกิจไปได้นะครับแล้วก็ส่งเงินให้ภาครัฐรวมๆกันปีนี้ก็เกือบๆ 30,000 ล้านนะครับ
นอกจากพันธกิจหลักในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานแล้ว ปตท.และบริษัทในกลุ่มได้ร่วมช่วยเหลือและดูแลสังคม เร่งบรรเทาทุกข์ในสถานการณ์วิกฤตที่ผ่านมา พร้อมสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มอย่างสมดุล มุ่งสู่การเติบโตขององค์กรในระดับโลกอย่างยั่งยืน